นี่คือความลับที่นักการตลาดกว่า 90% ในประเทศไทยที่เป็นส่วนใหญ่ณตอนนี้ยังทำการตลาดแบบผิดๆยังทำการตลาดแบบไม่ตรงจุดอยู่ในปัจจุบัน และข้อมูลชุดนี้ที่คุณกำลังได้ฟัง คุณจะกลายเป็นคนเพียงแค่ 10% เป็นนักการตลาดออนไลน์เพียงแค่ 10% เท่านั้น ที่คุณจะสามารถนำคู่แข่งของคุณไปได้เป็น 10 19 เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อมดคอนเทนต์พอดแคสต์คลังความรู้ทางการตลาดออนไลน์ในการทำคอนเทนต์ที่จะช่วยให้คุณมีรายได้มากขึ้น
และข้อมูลชุดนี้ครับ ผมอ่านมาจากหนังสือ Personalized Marketing การตลาดแบบรู้ใจ ผู้เขียนกล้าเน้นย้ำเอาไว้เลยว่า ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ คุณจะสามารถสร้างโฆษณาหรือสร้างการตลาดให้ถูกใจลูกค้าของคุณเนี่ยด้วยจำนวนเงินที่น้อยลงกว่าคู่แข่งของคุณ แต่ผลลัพธ์มากกว่าคู่แข่งของคุณได้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น หนังสือเล่าว่าตอนนี้คนเราในทุกวันนี้นะครับ ทุกคนเห็นคุณคิดว่าตัวเองเนี่ยเห็นโฆษณากันวันละกี่ครั้งครับ หลายๆคนอาจจะตอบว่า 10 ครั้งหรือเปล่า 100 ครั้งหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะให้มากหน่อยคือ 1,000 ครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ จากผลสำรวจที่เขาสำรวจกันออกมา ค้นพบว่าคนเราจะเห็นโฆษณากันวันละเกือบ 10,000 ครั้งเลยทีเดียว ผมอยากจะให้ทุกๆคนหลับตาแล้วลองนึกซิว่าโฆษณาตัวล่าสุดที่คุณได้พบเห็นเนี่ย มันคือโฆษณาตัวไหนครับ คุณพอจะนึกโฆษณาตัวนั้นออกขึ้นมาในทันทีหรือเปล่าครับ ถ้าคุณคิดไม่ออกไม่ต้องตกใจครับ เราเป็นเหมือนกันครับ เพราะผมเองก็จำโฆษณาตัวล่าสุดที่ผมได้เห็นไม่ได้เหมือนกัน ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าสมองของเราครับมีพฤติกรรมรูปแบบหนึ่งที่เราจะถูกเรียกกันว่า Auto Blindness Auto Blindness คืออะไรครับ มันคือพฤติกรรมการไม่รับรู้แม้เราจะเห็นโฆษณา เพราะว่าโฆษณาส่วนใหญ่ครับทำมาให้คนเห็นมากที่สุด แต่มันไม่ได้ทำมาเพื่อให้เราเห็น ดังนั้นเมื่อมันทำมาให้คนส่วนใหญ่เห็นมากที่สุด และไม่ทำมาเพื่อให้เราเห็น มันจะเกิดอะไรครับ มันจะเกิดความไม่สำคัญไง เพราะว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อเราไงครับ เราไม่สำคัญกับโฆษณาชิ้นนั้น สมองของเราเลยตัดมันออกไป เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องจำก็ได้ มันไม่ใช่ข้อมูลที่สมองเราต้องจดจำขนาดนั้น เพราะว่าสมองของเราครับ มันมีกิจกรรมมากมายที่มันต้องไปคิดในวันวันนั้น ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นมันเลยตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป มันเลยทำให้คุณไม่สามารถจดจำโฆษณาเป็นหมื่นๆครั้งที่คุณเห็นในวันนี้ได้ไงครับ ทีนี้พอเข้าใจแล้วหรือยังครับว่าทำไมเราถึงจดจำโฆษณาไม่ได้ เพราะสมองของเราเป็นตัวจำกัดแล้วตัดมันออกไปเพื่อประหยัดพื้นที่ในสมองประหยัดพลังงานและประหยัดการตัดสินใจของเราครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ครับ ก็ได้ทำการค้นคว้าเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วเขาค้นพบว่าคนคนหนึ่งครับ ต้องตัดสินใจโดยเฉลี่ยใน 1 วันเนี่ยประมาณ 35,000 ครั้งเลยนะครับ เป็นยอดที่เยอะมากๆเลย คือคุณลองนึกดูนะครับ ตั้งแต่คุณตื่นนอนมา คุณก็ต้องคิดแล้วว่าคุณจะ นอนต่อ หรือว่าคุณจะทำไมครับ ลุกขึ้นมาดี หรือบางคนมีนาฬิกาปลุก คุณจะเอื้อมมือขึ้นมาปิดนาฬิกาปลุก หรือคุณจะนอนต่อดี หรือพอคุณลุกขึ้นมาแล้ว คุณจะไปแปรงฟันไปล้างหน้าก่อน หรือคุณจะเช็คเน็ตก่อน พอคุณเสร็จปุ๊บ คุณก็ต้องคิดแล้วว่าวันนี้คุณจะแต่งตัวแบบไหน คุณจะอาบน้ำก่อน หรือจะกินข้าวก่อนดี กินข้าวคุณจะกินข้าวกับอะไร หรือคุณจะไปทำงาน คุณจะไปทำงานแบบไหน คุณจะนั่งรถไป หรือคุณจะเดินไป พอคุณไปทำงานแล้วคุณจะต้องทักทายกับผู้คนยังไง มันมีเรื่องราวให้เราตัดสินใจเยอะแยะไปหมดเลยครับ และมีผลการวิจัยหนึ่งครับ จากมหาวิทยาลัยเคอร์เนตนะครับ บอกเอาไว้ว่า แค่การตัดสินใจเรื่องกินนะ คนเราก็ใช้การตัดสินใจเนี่ยประมาณ 226 ครั้งเข้าไปแล้ว ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลย ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเราถึงไม่สามารถจดจำโฆษณาที่เราเห็นผ่านๆตาใน 1 วันได้ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นมันเกือบวันละ 10,000 ครั้งก็ตาม ดังนั้นเราในฐานะผู้ประกอบการหรือในฐานะนักการตลาดเองก็ตาม เราย่อมอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยจดจำโฆษณาของเราได้ถูกต้องไหมฮะ จดจำโฆษณาของเราแล้วมาซื้อสินค้ากับเรา แต่ด้วยความที่ลูกค้ามีพฤติกรรมแบบนี้ มีพฤติกรรมการตัดสินใจที่มันเยอะแบบนี้ มีพฤติกรรม auto bias อยู่เนี่ย เราจะทำอย่างไรล่ะ ให้เขาสามารถจดจำโฆษณาของเราได้ คุณลองฟังเรื่องนี้อีกเรื่องนึงครับ เป็นเรื่องที่ผมว้าวมากๆเลยนะ ที่ผมได้ฟังครั้งแรกครับ มันมีการทดลองทางการตลาดชิ้นหนึ่งครับ มันมีคนนะครับ เอาบูธเนี่ยเป็นแยมผลไม้นะครับ ไปตั้งอยู่ในงานแบบว่าจัดแสดงสินค้าเกี่ยวกับอาหารนะครับ โดยตั้งบูธเนี่ยบูธ A กับบูธ B เนี่ยตั้งไว้ใกล้ๆกันเลยนะครับ บูธแยม A เนี่ยเขาให้ลูกค้าสามารถเลือกนะครับ รสชาติของแยมผลไม้ได้มากถึง 24 รสชาติด้วยกัน โอ้เยอะมากเลยนะ แต่คุณรู้อะไรไหมครับ ลูกค้าตัดสินใจซื้อเพียงแค่ 3% เท่านั้น ถือว่าโอ้โหน้อยมากๆเลยถูกต้องไหมฮะ 3% เองยังไม่ถึง 10% เลยด้วยซ้ำ แปลว่าลูกค้าเดินมา 100 คน ซื้อไปแค่ 3 คนเอง กลับกันครับกับบูธแยม B เขาเลือกตั้งแยมผลไม้ไว้เพียงแค่ 6 รสชาติเท่านั้นครับน้อยกว่ากันถึง 4 เท่าเลยนะแต่คุณรู้อะไรไหมครับเขาสามารถขายลูกค้าได้ถึง 30% ตีเป็นตัวเลขคือถ้าลูกค้าเดินมา100 คนซื้อแยมผลไม้กลับไปแล้วถึง 30 คนนั่นเองตัวเลือกน้อยกว่าถึง 4 เท่าในบูธแยม B แต่ว่าสามารถขายได้มากกว่าบูธแยม A ถึง 10 เท่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเดียวของบูธทั้ง A B คือรสชาติมันไม่ได้ต่างกันเลยครับเพราะว่า มันมาจากแหล่งผลิตเดียวกันเขาแค่แยกไปตั้งคนละที่เท่านั้นเองครับเขาจะทดลองว่าจำนวนรสชาติที่ให้ลูกค้าได้เลือกระหว่าง 24 รสชาติและ 6 รสชาติเนี่ยมันมีการความแตกต่างอะไรกันหรือเปล่าที่ทำให้ลูกค้าพิจารณาที่จะซื้อสินค้าชิ้นนั้นรสชาติแพคเกจจิ้งราคาโปรโมชั่นทุกอย่างการตกแต่งร้านการบริการทุกอย่างเหมือนกันหมดแตกต่างกันเพียงแค่อย่างเดียวคือ รสชาติจำนวนของรสชาติ 24 รสชาติและ 6 รสชาตินั่นเองครับในการทดลองทางการตลาดชิ้นนี้บอกอะไรกับเราครับมันบอกกับเราว่า ตัวเลือกที่มันมากเกินไปครับทำให้ลูกค้าต้องคิดเยอะพอลูกค้าคิดเยอะสมองก็จะพยายามประหยัดพลังงานโดยการทำไมครับไม่คิดอะไรเลยแล้วกัน คุณเคยเห็นไหมครับเวลาตัวเองครับต้องตัดสินใจอะไรเยอะเราจะทำไมครับประวิงเวลาหรือบางทีเราอาจจะไม่คิดมันเลยก็ได้หรือบางทีครับเวลาคุณไปตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างแล้วมันมีให้คุณเลือกเยอะเกินไปมีของสิ่งหนึ่งให้คุณเลือก1 2 3 4 5โหมีหลายเมนูเหลือเกิน มันทำให้คุณไม่สามารถที่ตัดสินใจมันได้ทำให้คุณ เอากลับไปคิดดูก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาซื้อแล้วคุณก็ไม่เคยกลับมันมาซื้อกลับกันครับกับอีกอันนึง มีสินค้าวางตั้งโชว์อยู่แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น และทำไมครับและเขายังดันบอกว่าเนี่ยเหลือเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วทำไมครับมันทำให้คุณตัดสินใจซื้อสินค้าชิ้นนั้นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะสมองคุณแทบมันจะไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะสินค้ามันมีอยู่แค่ชิ้นเดียวครับเหมือนกันครับเหมือนกับเคสของแยมผลไม้อันนี้เลยดังนั้นแยม24รสชาติเนี่ย ลูกค้าจะต้องคิดเยอะเกินไปลูกค้าก็เลยตัดสินใจไม่เลือกอะไรเลย คุณต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าสมองของคุณเนี่ยจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้ง่ายต่อการที่ตัดสินใจ เพราะว่าทำไมครับการที่มันง่ายต่อการตัดสินใจเนี่ยมันแปลว่าสมองจะใช้พลังงานน้อยสมองของเรามันเป็นสมองจอมขี้เกียจครับมันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ประหยัดพลังงานให้กับชีวิตของคุณ เพราะว่ามันถูกดีไซน์มาจากสมัยอดีตของเราก็ตามครับที่เราต้องออกไปล่าสัตว์ถึงแม้ในสมัยนี้เราอาจจะไม่ต้องล่าสัตว์แล้วก็ตามแต่สมองของเรามันไม่รู้ไงครับ มันก็ต้อง เก็บและเซฟพลังงานเอาไว้ให้กับตัวเราไงเพื่อให้เราครับสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ไงครับทุกคนดังนั้นสมองเลยทำทุกอย่างเพื่อให้มันง่ายต่อการตัดสินใจถ้าไม่ง่ายมันจะไม่ตัดสินใจเพราะว่าเรื่องที่ไม่ง่ายจะต้องใช้พลังงานและการตัดสินใจที่เยอะและทุกๆครั้งที่สมองครับเกิดการตัดสินใจหรือว่าคิดอะไรที่มันซับซ้อนเนี่ยมันจะใช้พลังงานไปเยอะไปเยอะเหมือนกับคุณมีพลังงานอยู่ 100% และทุกครั้งที่คุณคิดหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างพลังงานตัวนี้จะค่อยลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วพอในที่สุดพลังงานตัวนี้มันก็จะหมดไปสมองของเราจะป้องกันตัวนี้ไม่ให้พลังงานตัวนี้มันลดต่ำลงจนแบบเหลือศูนย์ คุณพอเห็นภาพเลยครับการที่สมองทำแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเราไง ดังนั้นพอคุณเข้าใจตรงนี้ได้แล้วปุ๊บคุณก็จะพอรู้ว่าอ๋อคุณจำเป็นที่จะต้องทำไมครับทำให้ตัวเลือกของลูกค้ามันทำไมมันมีไม่เยอะและมันง่ายต่อการตัดสินใจคุณพอเข้าใจแล้วหรือยังครับเทคนิคที่นักการตลาดในปัจจุบันตอนนี้ยังไม่ค่อยทำกัน และมีหนึ่งอันครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะที่ควรจะบอกให้คุณรู้ไว้ Google บอกเอาไว้ว่าคนเราในยุคปัจจุบันครับมีสมาธิที่สั้นลงมากคือเหลือเพียงแค่6วินาทีเท่านั้นซึ่งบอกเลยว่า สั้นกว่าปลาทองมากๆดังนั้นจากการที่ลูกค้ามีสมาธิที่สั้นลงกับพฤติกรรม Auto Blindness ยังจำได้ไหมครับพฤติกรรม Auto Blindness คืออะไรครับคือการไม่รับรู้แม้จะเห็นโฆษณาเพราะโฆษณาตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของลูกค้าเลยดังนั้นเมื่อลูกค้ามี2สิ่งนี้ครับพวกเขาจะมองข้ามอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตัวของพวกเขาเลยเนี่ยทันทีไม่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ที่เขาจะได้รับไม่เกี่ยวข้องกับความสนใจของพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นตายไม่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาอ่ะเขาจะมองข้ามมันไปในทันทีแบบ อัตโนมัติเลยนะครับแล้วเป็นแบบอัตโนมัติที่โคตรเร็ว ดังนั้นขอสรุปเลยนะครับจากการที่คุณฟังผมมาทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณฟังแล้วโอเคพอรู้ข้อมูลแล้ว แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงถูกต้องไหมฮะสิ่งที่คุณจะต้องปรับใช้เลยถ้าคุณอยากจะให้ลูกค้าหันมาสนใจคุณ ความง่ายของมันเลยก็คือทำไมครับคุณรู้ว่าลูกค้ามีสมาธิสั้นดังนั้นคุณต้องทำโฆษณาหรือว่านำเสนออะไรที่มัน ง่ายกับเขาให้มันกระชับให้มันแบบว่าเขาตัดสินใจได้เลยและก็ต้องทำอะไรที่มันไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนให้มันแบบเขาเห็นปุ๊บอ๋อเขาเข้าใจได้เลยว่าโฆษณาชิ้นนี้หรือว่าแคมเปญการตลาดตัวนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรและเพื่อเขาอย่างไงหลังจากนั้นครับการที่จะเรียกว่าขจัดไอ้พฤติกรรม Auto Blindness ออกไปคือคุณก็ทำการตลาดหรือว่าการขายหรือว่านำเสนอการขายอะไรของคุณเนี่ย หรือโพสต์ขายคุณก็ตามนะครับให้มันเกี่ยวข้องกับตัวลูกค้าให้ได้มากที่สุดทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะทำมาเพื่อเขาสื่อสารแค่พวกเขาเลยเท่านั้นไม่ต้องสื่อสารแบบ กับคนจำนวนมากอ่ะเพราะในสมัยนี้ที่ผมบอกไงครับว่าทำไมนักการตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้คือ 90% ในตลาดตอนนี้ ทำการตลาดขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับคนจำนวนมากที่สุดในออนไลน์ซึ่งในตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วมันเปลืองทรัพยากรมากๆเลยคือถ้าคุณไม่ได้มีเงินถุงเงินถังแบบนั้นอ่ะอย่าไปทำแบบนั้นเลยครับและประสิทธิภาพก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกครับ ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำโฆษณาให้เกี่ยวข้องเฉพาะเจาะจงกับลูกค้าของคุณไปเลย เมื่อคุณทำแบบนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณก็จะได้รับความสนใจจากลูกค้ากลับคืนมาอย่างไงล่ะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณก็จะไปปิดอะไรครับไปปิดพฤติกรรม auto buy ของลูกค้าทิ้ง ถูกต้องไหมฮะลูกค้าเห็นสิ่งที่คุณนำเสนอปุ๊บเฮ้ยโพสต์ขายวิดีโอขายหรือไลฟ์ขายเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับตัวของลูกค้าเขาก็อยากที่จะดูเนื้อหาคุณหลังจากนั้นครับพอเขาไปดูเนื้อหานำเสนอขายคุณแคมเปญการตลาดของคุณแล้วแคมเปญตัวนั้นหรือการนำเสนอขายตัวนั้นต้องทำให้ง่ายกระชับสื่อสารออกมาให้ง่ายที่สุดให้ลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะเพื่ออะไรครับเพื่อตัดตัวสมองจอมขี้เกียจเนี่ยให้มันมองว่าเอ้ยตัวเนี้ย มันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะมันง่ายนะที่คุณจะดูไอ้ตัวแคมเปญโฆษณาตัวนี้หรือดูการขายตัวนี้แล้วตัดสินใจซื้อได้เลยในทันทีนี่แหละครับคือเพียงแค่2สิ่งนี้ถ้าคุณปรับนะโฆษณาการตลาดของคุณเนี่ยจะมีพลังแล้วก็คุณจะประหยัดเงินค่าโฆษณาได้อีกมากมายเลยครับ และนั่นแหละครับคือเนื้อหาในวันนี้ที่ผมอยากจะมาแชร์และก็แบ่งปันไอเดียทางการตลาดที่ผมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมมามอบให้กับทุกคนในวันนี้ครับและถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ที่ผมตกผลึกย่อยมาแล้วเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาข้อมูลแบบนี้มาอ่านหรือไปศึกษาด้วยตัวเองเอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้ได้เลยผมเคี้ยวมาให้คุณแล้วคุณก็เอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้ปรับปรุงการตลาดการขายหรือว่าการทำคอนเทนต์ของคุณให้คุณสามารถสร้างเม็ดเงินได้มากขึ้นโดยที่คุณเหนื่อยน้อยลงและสุดท้ายครับหากคุณชอบเนื้อหาอะไรแบบนี้คอมเมนต์บอกผมสักนิดนึงนะว่าคุณชอบเนื้อหาที่สรุปนะครับแล้วก็ย่อยมาจากพวกหนังสือการตลาดการขายอะไรพวกนี้ให้ผมนิดนึงนะพิมพ์ว่าชอบก็ได้ครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยทุกคนชอบผมจะได้ไปนั่งอ่านหนังสือแล้วก็รีดแล้วก็ทำการย่อยข้อมูลพวกนี้มาให้คุณฟังใน EP ตอนต่อไปอีกนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับผม Jow Chayapat จากเพจพ่อมดคอนเทนต์ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนแล้วก็ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมให้ผมรู้นิดนึงนะครับผมจะได้เก็บเป็นข้อมูลว่าอ๋อทุกคนชอบอะไรประมาณนี้ผมจะได้ตั้งใจทำเนื้อหาแบบนี้ออกมาให้คุณฟังอีกเรื่อยๆเลยครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับผม